สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำข้อสอบเลเวลข้อที่ เอ้ย ปี หกสิบหก ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ผลการสำรวจเงินเดือนของพนักงานทุกคนในแผนกบัญชีและแผนกจัดซื้อ ซึ่งมีพนักงานรวมกัน สามสิบ คน และมีเงินเดือนรวมกัน แปดแสนเจ็ดหมื่น บาท พบว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของพนักงานแผนกบัญชีเท่ากับ สามหมื่นหนึ่งพัน บาท และค่าเฉลี่ยเลขคณิตของเงินเดือนของพนักงานแผนกจัดซื้อเท่ากับ สองหมื่นแปดพัน บาท พนักงานทุกคน พนักงานทุกคนในแผนกจัดซื้อมีเงินเดือนรวมกันกี่บาท อันนี้เขาจะหาให้แผนกจัดซื้อนะครับ เราจะ x x เท่ากับพนักงานบัญชี y เท่ากับพนักงานจัดซื้อ จากข้อมูลผมจะทำแบบนี้นะครับ ก็ x บวก y เท่ากับ สามสิบ และเงินเดือนรวมกันของแต่ละแผนกจะได้ สามหมื่นหนึ่งพัน x สองหมื่นแปดพัน y โดยมีเงื่อนไขว่าเงินเดือนรวมทั้งหมดจะได้เท่ากับ สอง เอ้ย แปดแสนเจ็ดหมื่นบาท นี่นี่เอาเอาแมวให้ดูก่อน นี่ แล้วก็จะทำเป็นวิธีนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอ ผมขอลบไอ้พวกตรงนี้ไปก่อนแป๊บหนึ่ง ผมอธิบายไปแล้ว มันเกะกะ มันไม่พอ เราก็จะเอา เอิ่ม นั่นไง หายไปด้วยเลย เสียเวลาจ้า เราก็จะเอา สามหมื่นหนึ่งพัน x บวกสองหมื่นแปดพัน y เท่ากับแปดแสนเจ็ดหมื่น เท่ากับแปดแสนเจ็ดหมื่นบาท เราจะแทน แทน x เท่ากับ สามสิบ ลบ y ลงไป มันก็จะเป็น ขอลบตรงนี้แป๊บนึง เขียนไปแล้ว ซึบ มันก็จะเป็น สามสิบเอ็ด สามสิบ ลบ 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 y บวกสองหมื่นแปดพัน y เท่ากับแปดแสนพันบาท สามพัน ลบสามสิบเอ้ยสามหมื่นหนึ่งพัน y บวกสองหมื่น แปดพัน y เท่ากับ มันก็จะเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ เราก็ขอลบไปสักแป๊บหนึ่งมันไม่พอผมไม่รู้จะเขียนยังไงอ่ะ ตึบตึบ มันก็จะเป็นเก้าแสนสาม หมื่นลบ สามพัน y เท่ากับ ตึบตึบแปดแสนเจ็ดพันบาท แบบหกตึบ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 หกหมื่น เท่ากับ สาม พัน y y เท่ากับยี่สิบ จะเป็น y เท่ากับยี่สิบ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับเฮ้ยผมขอลบก่อน y เท่ากับยี่สิบแทน แทนค่า y เท่ากับยี่สิบ ลงไปเงินเดือนของแผนกมันก็จะเป็น ตึบตึบ มาลงไปใน เงินเดือนเงินเดือนรวมของแผนกจัดซื้อมันก็จะเป็นสองหมื่นแปดพัน คูณยี่สิบเท่ากับห้าแสนหกหมื่นบาทนะครับ คำตอบก็คือตอบข้อที่สี่ ขอบคุณครับ